ครับสวัสดีครับทนายณัฐนะครับ คือวันนี้เนี่ยมีประเด็นที่ว่าชาวบ้านนะครับสงสัยกันมาเยอะเลยจากที่ว่าติดตามทางสื่อต่างๆเนาะ คือชาวบ้านสงสัยว่า ตกลงว่าพืชกระท่อมเนี่ยสามารถปลูกได้แล้วหรือไม่ปลูกแล้วผิดกฎหมายไหมตำรวจจะจับไหม ต้องรับโทษอีกหรือไม่ คืออย่างนี้นะครับเมื่อวันที่ 27 มกราคม 64 ที่ผ่านมานะที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย มีมติเห็นชอบ ปลดล็อคพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษนะครับ อันนี้คือเสียงข้างมากนะครับ แต่ขั้นตอนของกฎหมายนี่ยังไม่เสร็จกระบวนการ คือหลังจากที่ สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบโดยเสียงข้างมากเขาก็ต้องส่งเรื่องให้กฤษฎีการ่างกฎหมายร่างพระราชบัญญัติขึ้นมาเป็นกฎหมายลูกกฎหมายรองว่ากันไปนะครับ เมื่อร่างเสร็จแล้วขึ้นทูลเกล้าเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็มีการประกาศใช้ซึ่งตามที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ติดตามสื่อมานะก็คือหลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วคือ90วัน จึงจะถือว่าพืชกระท่อมเนี่ยพืชกระท่อมไม่ผิดกฎหมาย อธิบายขยายความแบบชาวบ้านเลยก็คือว่า หลังจากประกาศในราชกิจจา 90 วันผ่านพ้นไปจึงจะถือว่าพืชกระท่อมปลูกได้เสพได้ไม่ผิดกฎหมาย แต่ต้องอย่าลืมอ่านกฎหมายลูกเพราะต้องมีกฎหมายลูกกฎหมายควบคุมเด็กและเยาวชนอีกต่างหากอีกฉบับหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ตามหลักการของกฎหมายนะครับ แล้วในระหว่างที่ยังไม่ประกาศในราชกิจจายังไม่ประกาศครบ90 วันตามที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรตามที่สื่อออกมาเนี่ย ถือว่าผิดกฎหมายไหมตำรวจจับไหมปลูกได้ไหมเสพได้ไหม ก็คือยังผิดกฎหมาย คุณไปเสพคุณไปปลูกคุณไปค้ามันก็ยังผิดกฎหมายอยู่ครับ คุณต้องใจเย็นๆนะครับคอสายเขียว คอสายกระท่อมนะครับทางภาคใต้จะรู้จักกันดี นะครับ ต้องรอนะครับต้องรอก่อนให้ประกาศในราชกิจจาเมื่อประกาศปุ๊บ90 วันหลังจากวันที่ประกาศนะครับ หลังจากนั้นคือการปลดล็อกพืชกระท่อมปลูกเสพ ไม่ผิดกฎหมายตำรวจไม่จับนะครับ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะแล้วก็ต้องใจเย็นๆรออีกหน่อยนึงนะครับ นะ หวังว่าคงจะกระจ่างนะครับ ในหลายๆสื่อหลายๆคนที่สอบถามกันมาก็ยังสับสนว่าตกลงว่าตอนนี้เนี่ยมันปลูกได้ไหมหรือยังไงไอ้ที่มันปลูกได้นะครับที่ปปส.เนี่ยเขาอนุญาตให้ปลูกและเป็นพื้นที่วิจัยเป็นพื้นที่ทดลองเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ10 จังหวัดหรือว่า10 อำเภอนะครับ ก็ลองติดตามดูแล้วกันว่า จังหวัดไหนที่เป็นต้นแบบอำเภอไหนที่เป็นต้นแบบแล้วสามารถปลูกได้ไม่ผิดกฎหมายแต่เขาก็มีมาตรการควบคุมบางอย่างเพื่อป้องกันเด็กและเยาวชน เอาไปทำ บางสิ่งบางอย่างยกตัวอย่างเช่น4 คูณ 100เอาไปต้มน้ำกระท่อมกินแล้วคือมันผิดกฎหมายในบางขั้นตอนนะเขาเลยต้องออกมาตรการควบคุมหรือต้องมีกฎหมายลูกควบคู่และกำกับเอาไว้นะครับแต่ในระหว่างนี้เนี่ย ยังผิดกฎหมาย ยังถูกจับนะครับระมัดระวังนิดนึงรออีกนิดนึงใจเย็นๆอีกนิดนึงครับได้แน่จัดได้แน่ครับ ขอบคุณครับ